สวัสดีค่ะ Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ วันนี้ก็ วันอังคารเนาะ ก็หลังจากที่พาแม่ไปหาหมอนะคะ วันนี้ก็คือหมอนัดนะคะ แล้วก็พอตอนกลับ หลานๆก็ ไปรับเรากับแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็พากันแวะมาคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ ที่ สวยงามของพยัคฆภูมินะคะ ก็คือเป็นคาเฟ่ชื่อ พยัคฆ์นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนพยัคฆ์ก็คือเสือนะ อำเภอที่เราอยู่ก็คืออำเภอพยัคฆภูมิเนาะ มันก็จะเป็นอำเภอเสือนะคะ นี่คือ signature ของอำเภอนี้ก็คือเป็นเสือนะคะ ทุกคน ก็คือวิวบรรยากาศมันเป็นเหมือนแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจีนจีนนะคะ ที่เหมือนเขาสร้างแบบตึกอะเนี่ยเห็นไหม เป็นเหมือนเป็นห้องเป็นห้องมีห้องแบบเหมือนร้องคาราโอเกะด้วยนะคะ ก็นี่ค่ะ อาหารก็มีเยอะเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวอร่อย เราชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ตำปูปลาร้าที่นี่ก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีบิงชูอาหารที่แบบเด็กๆชื่นชอบกันด้วยค่ะ แล้วก็มันมีพื้นที่สำหรับที่ถ่ายรูปอะเยอะมากนะคะ มีที่ให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ มันจะมีเป็นเหมือนแบบ เอ่อ สะพานสะพานข้ามเนาะ สะพานเดินข้ามให้เด็กๆวิ่งเล่นกันตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงสะพานนะคะ แต่ว่า สะพานเขา บอกว่า ชำรุดนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ข้ามไปเนี่ยค่ะ สะพานตรงนี้นะคะชำรุดนี่มันชำรุดค่ะ ถ้าขึ้นไปตรงนั้นมันก็จะเป็นเหมือนขึ้นไปเหมือนหอหอคอยหอดูแบบว่าวิวรอบๆคาเฟ่ ก็วิวก็เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ ป่าเป็นเป็นโคกอะค่ะทุกคนเขาก็ไปหาเห็ดแต่เดี๋ยวนี้คือว่าเขาจะสร้างโรง โรงเรียนปั๊มน้ำมันแล้วก็ตอนนี้เขากำลังสร้างศาลอยู่นะคะ มันก็เลยเป็นเหมือนแบบไม่ได้ดูน่ากลัว เมื่อก่อนก็คือขับรถผ่านตรงนี้ก็จะน่ากลัวหน่อยค่ะ อันนี้ก็นี่ค่ะเป็นพญานาคนะคะ สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาเนาะก็จะมีสี่ทิศเลยนะคะ พญานาคตรงนี้ค่ะ ก็เขาก็จะไปไหว้ขอพรนะคะ แล้วก็เหมือนโยนเหรียญ ลงไปในน้ำนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก ร่มรื่นมากค่ะ อาหารอร่อย บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็พนักงานบริการดีนะคะ เชิญมาเที่ยวได้เลยค่ะ ก็เป็นเหมือนคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอเรานี่แหละ ก็ถ้าเกิดเป็นวันหยุดก็คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเราไปแล้วคนไม่เยอะ พอ